สวัสดีเจ้า ปะกับปี่ยุ้ยคนเมืองเหนือเจ้า วันนี้เฮาจะเอาขวดตี้เฮาเก็บมาไปขายเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ปี่ยุ้ยก็ฮอมไว้นะเจ้า บ่ใจ้ติ๊ดเดียวนะ ก็ฮอมไว้เป๋นเดือนนะเจ้านี่นะ เนี่ยก็คือตี้เฮาเก็บมานะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปขายเนาะเจ้า หลายคนก็บอกว่าใค่หันว่าไอ้ขายได้ขวดละ 2 บาทแต๊ก่อนะ เดี๋ยวเฮาจะไปผ่อกั๋นเจ้าว่าขายกั๋นอย่างใดเนาะเจ้าเนาะ ไป ไปกั๋นเลย มาเจ้า มาเถิงแล้วนะเจ้า ตี้ขายขวดของเฮาเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาขวดนะเจ้าไปขายเนาะ อย่างวิธีขายก็ง่ายๆ นะเจ้า ก็แค่เอาขวดนะไปยอง เอาไปยอง เอาไปหย่อนตู้นะเจ้า โอ้ ได้เดี๋ยวน้อยๆ เน่อ สองกระสอบขายกั๋นนะ แล้วก็มีลังขวดนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวหื้อไอ้ว้ากำไป มาเจ้า เดี๋ยวมาผ่อวิธีขายเจ้า มา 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 นี่นะเจ้า อันนี้ก็คือตู้ขายขวดนะเจ้า ราคาเต้ากั๋นนะ อันนี้พลาสติกเนาะ นี่ ขวดเป๋นกระป๋อง เป๋นกล่องนม เป๋นพลาสติกเจ้า ใส่นี่นะ โอ้ มีหื้อเลือกภาษาด้วยนะ นี่ อิรักเนาะ ออสเตรเลีย จีนเนาะ อันนี้มันหยังดอย ลาวกะ มันหยัง
เวียดนาม
เวียดนาม โอ้ เวียดนาม แต่มีภาษาไทยเฮานะ ก็เลือกเป๋นภาษาออสเตรเลีย นะเจ้า ก็ง่ายๆ นะเจ้า ก็
อ๋อ ขวดแรก
ขวดแรก เดี๋ยวผ่อนะเจ้าเนาะ ว่าได้ 2 บาทแต๊ก่อนะ 10 เซนต์เจ้า โอ้
ไปต้อง
นี่อะ นี่ ก็คือหนึ่งขวดนี่นะ เฮาก็เอาใส่ไปตี้เจ้า นี่ หันก่อเจ้า นี่ 10 เซนต์นะ 10 เซนต์นะ ไปละ นี่ขวด สองขวดนี่นะ นี่ นี่ง่ายๆ เลยเจ้า นี่ 30 เซนต์ 40 เซนต์ ขึ้นไปเรื่อยๆ เจ้า นี่ มันยังจะได้ ลูกไหนมานี่ อันนี้ ที่ตัวเขาได้ที่ไหน
ก็แล้วอัน
มันจะได้ก่อนนะ คนเก็บมานี่ เดี๋ยวลวกนี่นะ มันตรงเกี่ยวสแกน เอาต้องใส่มันดีๆ นะ เดี๋ยวเฮาจะผ่อว่าเฮาจะขายได้กี่ดอลเนาะ เนี่ย เดี๋ยวผมได้นะ เดี๋ยวต้องไปก่อนนะ
ก็ไปจ่วยก่อน ก็เอาบิลเดียวนะ มีบิล 10 เซนต์
เดี๋ยวก่อน พลาสติก โอ้ย เจ้า จะหมดละ นี่ ขวดสุดท้ายเจ้า ของนะ ได้ 36 ดอล 20 เซนต์นะเจ้า นี่ 362 กระป๋องนะเจ้า พลาสติกเนาะ แล้วถ้าเฮาแล้ว เฮาก็กดกำว่าดันเนาะ เออ เรียบร้อย นี่เจ้า อันนี้เป๋นขวดนะ อันนี้ก๊าดนะ นี่ เฮาก็บ่ต้องถ่ายตอนแรกนะ ขวดก็ราคาเต้ากั๋นนะเจ้า 10 เซนต์ แต่ว่าขวดนี่มันจะหนักหน่อย นี่ นี่นะเจ้า อันนี้เฮาได้อยู่ 21 ขวดนะเจ้า ตี้เป๋นขวดแก้วนะ 21 ขวดเนาะ เฮาได้อยู่ 2 ดอล 10 เซนต์ เปิ้นก็จะมีบิลนำเฮานะวันนี้
เออ ใจ้
วันนี้เฮาขายขวดได้ทั้งหมด 39 20 เซนต์นะเจ้า ก็ตี๋เป๋นเงินไทยอยู่ประมาณ เอาไปคูณ 21 บาทนะเจ้า 39 20 เซนต์คูณ 21 บาทได้เต้าใด
<coughs> ก็ต๋ามนั้นเนาะ
เออ ต๋ามนั้นนะเจ้า ปี่ยุ้ยก็ไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า